สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องมนซิวก็ได้หลังแดงนะครับ อันนี้คือเนื้อแดดเดียวโคใส่ขิงกระเทียมนะครับแล้วก็มีขมิ้น นะครับ อันนี้ก็คือ น้ำซุปใส่มะนาวแห้งแล้วก็จะมีพริกขี้หนูแล้วก็จะมีอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ยอดถั่วลันเตาครับ อืม นี่ก็คือ เนื้อแดดเดียว นะครับมาพี่น้อง พอเหลือหมด <laughs> นั่งโต๊ะอีกกินข้าวแบบนี้ขอโทษขออภัยนั่งแบบว่านั่งรับกับพื้นไม่ไม่ขนาดครับอ่ะไม่ใช่ไม่ขนาดหรอกพื้นที่มันไม่เสมอ ว่ากินแบบนี้แล้วมันก็เหมือน เนื้อผัดคะน้า อืมอร่อย อืม อืม คือทอยไงหมอ น้ำเปรี้ยวน้ำหนัง เปรี้ยวน้ำหนัง คนนั่นจังขุดอ่ะ จ้ำชอบเนี่ยหนังเขาขุดค้นออกไปเลยเมื่อวานจ้ำมังหัด อร่อย อร่อยมากครับ ตัวหน้าบางกว่าด้วยวันนอนลูกแหวกว่าด้วย ก่อนไปวันเนาะ อย่าแห้ง อืม ให้หลังมือได้ยังแตก ตอนนี้หนาวมากตอนเช้า อืม นี่แหละเดี๋ยวมาทำอย่างนี้ลองกินดูนะครับอร่อย เผ็ด เปรี้ยวเค็ม เอามาหันไม้ปังมันน่ะ ฮัม เอากไม่ใหญ่มาอย่ามืออย่ามืออย่าอย่าเอามือ มือจนเฮือนเอากัน ก็ทัวเสือเสือปุ๊บเอาเอาสัตว์เสือไปนั่นด้วย เอาสัตว์เสือไปนั่นด้วยเฮือนน่ะ เออเขาตัวแบบ มากินข้าวกันมา
อันอันนี้เลยดีป่ะ
อืมอืมอืมพูดมาเราเข้าไป
สวัสดีครับ
อืม นี่พูดมา
ตัวเจ้านะครับ
อืมกินข้าวกันนะก็ใส่น้ำสด อืม อืม เป็นส่วนนำมันตรงวันนั้นก็เสียงดังขนาดนั้นเลยเหรอ อืมจริงอ่ะ
น้ำ อังกฤษ
อ่ะ สวยๆหล่อๆเลยวันนี้นะวุ้ยมาก อ่ะปรับ <laughs> เนื้อติดฟันนะครับพี่น้องเนื้อติดฟันฮะเอาไหม ป้า
ด้วยปลามันมีไก่กี่อ่ะโอ้ไก่กินเนี่ยเออไก่กินเนี่ยน่ะไก่กี่ไอ้กว่าไก่เนาะ
มีเหรอ
สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืมโอเคครับพี่น้องมุสลิมก็ใต้หนังเรียนก็ลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปกิน เนื้อแดดเดียวคั่วแล้วก็ น้ำซุปของอ่าผักลิงเตานะครับขอบคุณที่ติดตามครับ